ถ้าเกิดท่านอ้างถึงรัฐบาลที่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นคำถามที่ประชาชนถามครับว่าเราจะมีรัฐบาลชุดนี้ทำไมถ้าไม่คิดจะเจรจาเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนนะครับท่านเหมือนมายืนยันครับว่านี่คือนโยบายรัฐบาลที่จะปล่อยให้เป็นแบบนี้เพราะปิโตรเคมีสร้างเศรษฐกิจได้ดีกว่าโดยที่ไม่สนใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นต้นทุนที่ประชาชนเนี่ยต้องจ่ายท่านจะอธิบายกับประชาชนว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นถูกต้องแล้วเป็นนโยบายรัฐที่ให้บ้านครัวเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยใช้ไฟฟ้าแพงกว่ากิจการขนาดใหญ่เพราะมันเป็นเรื่องของทางเทคนิค กับเรียนประธานสภาที่เคารพผมวรภพ วิริยะโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่มาตอบกระทู้สดผมในวันนี้นะครับ และที่ผมต้องมาตั้งกระทู้สดในวันนี้ผมก็ทราบดีครับว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังจะควักงบกลางออกมาช่วยเหลือประชาชนที่ใช้ไฟฟ้าน้อยนะครับจากค่าไฟฟ้าแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ตอนนี้ เพียงแต่ว่าต้นตอจริงๆที่ทำให้ค่าไฟฟ้าแพงเนี่ยครับ มันมาจากนโยบายรัฐที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนนี่แหละครับที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแก้ไข ทำให้ผมเลยต้องมาขอตั้งกระทู้ถามสดกับท่านรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากที่ผมเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจไว้นี่ครับว่าทุกหน่วยไฟฟ้าที่เราจ่ายไปเนี่ยเราจ่าย1สลึงให้กับโรงไฟฟ้าเอกชนที่ไม่ได้เดินเครื่องเนี่ยครับ แต่ได้เงินจากเราไปเพราะรัฐไปทำสัญญาประกันกำไรค่าความพร้อมจ่ายให้เอกชนเนี่ยครับ ล่าสุดเนี่ยผมไปเช็คครับเดือน4เนี่ย โรงไฟฟ้า IPP เนี่ย12โรงไม่ได้เดินเครื่อง6โรง เดือนสิงหาเนี่ย7โรงนะครับไม่ได้เดินเครื่องนะครับแต่ว่าประชาชนเนี่ยต้องจ่ายครับ 2,600 ล้านต่อเดือนครับดังนั้นเนี่ยประชาชนเขาถามง่ายๆครับ ว่าทำไมต้องจ่ายทำไมรัฐบาลถึงไม่ไปเจรจากับกลุ่มทุนเอกชนเหล่านี้ นะครับให้ลดหรือเลื่อนยังไงก็ได้เพื่อเป็นการลดภาระให้ประชาชนครับ ประเด็นถัดมาครับ ตอนความไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้ตอบประเด็นที่ผมบอกว่าถามไว้นะครับว่านอกจากโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้เดินเครื่องเนี่ย ประชาชนเนี่ยยังต้องจ่ายค่าผ่านท่อก๊าซ ที่ไม่ได้มีก๊าซผ่านอีกด้วยเนี่ยจริงหรือไม่ครับ คือนอกจากจะประชาชนต้องควักจ่ายให้กับกลุ่มทุนโรงไฟฟ้าแล้วเนี่ยยังต้องจ่ายให้กับค่าผ่านท่อที่ไม่มีก๊าซผ่านให้กับกลุ่มทุนปตท.ด้วยเพราะโรงไฟฟ้าไม่ได้เดินเครื่อง ทีนี้มันก็เลยไม่มีก๊าซผ่านครับแต่กลายเป็นว่าเพราะเนื่องจากว่าทั้งโรงไฟฟ้าทำสัญญาประกันไว้แล้วว่าต้องรับซื้อหรือ take or pay เนี่ยครับ สุดท้ายภาระทั้งหมดทั้งโรงไฟฟ้าทั้งค่าผ่านท่อก็ตกมาเป็นที่ประชาชนครับ เพราะผมคำนวณยังไงนะครับต้นทุนค่าผ่านท่อตรงนี้เนี่ยอาจจะสูงมากกว่า500ล้านบาทต่อเดือนนะครับที่ประชาชนต้องจ่ายและซ่อนอยู่ในบิลค่าไฟฟ้า ที่รัฐมนตรีเองก็ยังไม่ยืนยันครับ ว่าประชาชนจ่ายหรือเปล่า เช่นเดียวกันครับในเมื่อปตท.เนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจของรัฐบาลครับรัฐเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นบริษัทในเครือที่ท่านรัฐมนตรีเคยเป็นผู้บริหารเนี่ยครับ ทำไมรัฐบาลถึงไม่เจรจาลดภาระค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้กับประชาชนครับ ประเด็นสุดท้ายครับ ในเมื่อทุกคนรู้ครับและยอมรับครับ ว่าเรามีโรงไฟฟ้ามากเกินความต้องการไปแล้วเนี่ยถึง 17,000 เมกะวัตต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีความจำเป็นนะครับที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องรีบอนุมัติทำสัญญาซื้อไฟฟ้าเพิ่มกับ 5 เขื่อนลาวเนี่ยถึง 3,900 เมกะวัตต์โดยที่ไม่รอแผน PDP ฉบับใหม่นะครับ ที่จริงๆอ่ะควรจะออกมาได้แล้วในปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยคำถามสำคัญคือรัฐบาลเนี่ยทำไมต้องรีบเร่งทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าด้วยครับ และรัฐบาลเนี่ยจะเปิดให้ภาคประชาชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำแผน PDP ที่จะเป็นตัวการสำคัญในการกำหนดต้นทุนค่าไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยไปอีกหลายปีหรือไม่ เพราะสุดท้ายประชาชนเนี่ยแหละครับที่ต้องเป็นคนมารับภาระจากการวางแผน PDP ที่ผิดพลาดของรัฐบาล จึงควรเปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยครับ ดังนั้นนี่ครับในรอบแรกนะครับถ้าให้ผมทวนสรุปนะครับ คำถามง่ายๆครับทำไมรัฐบาลไม่เจรจากับเอกชนโรงไฟฟ้า และทุกวันนี้เนี่ยประชาชนต้องจ่ายค่าผ่านท่อก๊าซที่ไม่มีก๊าซผ่านเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ทำไมรัฐบาลไม่ไปเจรจากับปตท.และรัฐบาลเนี่ยจะรอแผน PDP ก่อนเพื่อก่อนที่จะอนุมัติโรงไฟฟ้าเขื่อนลาวหรือไม่ และจะเปิดให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมหรือไม่ครับก็ขอคำตอบที่ยืนยันจากรัฐบาลชัดจากรัฐมนตรีชัดๆด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีตอบคำถามที่หนึ่งนะครับ
ครับเรียนท่านประธานสภา ผู้แทนที่เคารพนะครับผ่านไปยังท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะครับที่ ถามกระทู้สดในวันนี้นะครับก็คงเป็นปัญหา คำถามที่สืบเนื่องมาจากการ อภิปรายไม่ไว้วางใจข่าวที่ผ่านมานะครับที่มาพูดถึงเรื่องนโยบายของไฟฟ้านะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือในเรื่องของที่บอกว่าโรงไฟฟ้า ไม่ได้ใช้นะครับมีถึง7โรงก็ ผมเข้าใจว่าทางท่าน สมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติก็ได้เชิญทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้มาให้ข้อมูลแล้วนะครับ ก็หลายโรงไฟฟ้า หลายโรงไฟฟ้าก็เป็นโรงไฟฟ้าที่ค่อนข้างเก่า นะครับแล้วก็ merit order หรือความสามารถหรือประสิทธิภาพ ในการผลิตต้นทุนเนี่ยจะแพง ก็เป็นการที่เรียงลำดับ แล้วก็พบว่าใน7ลำดับเนี้ย ก็เป็น7ลำดับที่ มีประสิทธิภาพสู้เขาไม่ได้ นะครับก็จำเป็นจะต้องหยุดบ้างนะครับแต่ก็มีรันอยู่บ้าง นะครับอันนี้ในส่วนนี้ แล้วก็ทุกอย่างก็มันก็ย้อนกลับมาที่ท่านกล่าวมาว่า เพราะว่าดีมานด์มันลดลงช่วงจากโควิดการกำลังการผลิตมันเกินมันคาดเดาไม่ได้แล้วครับในเมื่อกำลังการผลิตมันเท่าเดิมเนี่ยนะครับแล้วว่าดีมานด์มันลดลงเนี่ยมันก็มีความจำเป็นจะต้องลดกำลังการผลิตลงไปเราก็ต้องเลือก โรงงานที่ ไม่มีประสิทธิภาพหรือประสิทธิภาพต่ำนะครับเพื่อลดต้นทุนของการผลิตไฟฟ้าของภาคประชาชนลงไป แต่ให้ไปเจรจา อันนี้ต้องเรียนก่อนนะครับทุกโรงไฟฟ้าที่ได้กล่าวมาทั้งสิ้น ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลนี้อนุมัติกันมาตั้งแต่ก่อนรัฐบาลนี้ทั้งสิ้นนะครับอันนี้ที่ท่านบอกว่าและการวางแผน PDP ก็เป็นการวางแผนก่อนรัฐบาลนี้มาทั้งสิ้นนะครับที่มีโรงไฟฟ้าใหม่ขึ้นมาเนี่ยไอ้ที่กล่าวถึงทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเองก็ไม่อยากไปกล่าวหารัฐบาลใดนะครับแต่ของรัฐบาลนี้ที่อนุมัติแล้วเสร็จเนี่ยน้อยมาก นะครับน้อยมากกับปัญหาที่ท่านพูดไอ้ที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือโรงไฟฟ้าที่อนุมัติมาก่อน นะครับมาก่อนและเป็นปัญหานะครับและแผน PDP ที่ทำมาเนี่ยมันก็สืบเนื่องกันมาแล้วก็เจอปัญหาโควิดอันนี้เราคุยกันมาแล้วนะครับเรื่องกำลังการผลิตสำรองซึ่งมันสูงขึ้นจริงสูงขึ้นทั้งโลก นะครับสูงขึ้นทั้งโลกอันนี้ก็อยากให้เข้าใจอีกครั้งหนึ่ง นะครับเมื่อมันกำลังการผลิตเหลือก็ต้องทอนลงมานะครับอันนี้สั้นๆเดี๋ยวผมจะใช้เวลาไม่นานในส่วนนี้เรื่องค่าผ่านท่อก็เช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยมันมีสูตรของกฟผ.อยู่แล้วเขาก็ประเมินมาแบบนี้เขาสร้างท่อแล้วเขาหลีไม่ได้ท่อมันจะเล็กจะลงก็ไม่ได้ลงทุนไปแล้วแต่เขาก็จะคิดในส่วนที่เป็นค่าลงทุนที่ตายตัวท่านก็ทราบดี นะครับมันลงทุนไปแล้วลงทุนก่อนล่วงหน้าไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อท่อแต่ถามว่าไม่มีแก๊สวิ่งไปเลยเนี่ยทั้งระบบท่อเป็นไปไม่ได้ยังไงเราก็ยังใช้แก๊สอยู่ นะครับอาจจะมีท่อเล็กหรือท่อน้อยบางส่วนที่วิ่งไปโรงงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทั้ง7โรงเนี่ยอาจจะมีแก๊สไม่มีแก๊สไหลเข้าไปอันนั้นจริงแต่ระบบแก๊สทั้งหมดท่อทั้งหมดเนี่ย ได้ถูกใช้ มีใช้แน่นอนแล้วก็ต้องมีค่าพร้อมจ่ายเขาเพราะว่าเขาได้เตรียมไว้เมื่อหาก demand กลับมาแล้ว demand กลับมาแล้วต้องพร้อมที่จะใช้ได้เขาจะต้องมีเงินที่บำรุงรักษาให้มีคุณภาพที่จะต้อง ใช้งานได้ต่อไปถามว่ากลับไปเจรจาได้ไหมในภาคเอกชนเนี่ยสัญญาใครไปทำผมไม่รู้แต่เป็นสัญญาที่ผูกมัดไว้เป็นเช่นนั้นแต่สัญญาฉบับใหม่นะครับที่เราดูอยู่วันนี้เนี่ยโครงสร้างลักษณะที่เป็นลักษณะ IPP เนี่ยถ้าท่านสังเกตมันจะมีน้อยลงไปดูในแผน PDP นะครับมันจะมีน้อยลงมันจะเป็นลักษณะก็คือเมื่อมีการผลิตเราจะซื้อนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของเขื่อนเอาเป็นเรื่องของเขื่อนบอกทำไมต้องรีบอนุมัติ ก็เพราะหนึ่งเป็นพลังงานสะอาดสองกว่าจะสร้างกันทีนึงเนี่ยใช้เวลา5ปี7ปีนะครับเขื่อนที่เราเห็นกันอยู่ขณะนี้เนี่ยที่ใช้ประโยชน์กันอยู่ขณะนี้เนี่ยถ้าคนคณะรัฐมนตรีหรือชุดเก่าๆที่เขาวางแผน PDP กันไว้เนี่ยไม่ได้ตัดสินใจทำไว้วันนี้เราไม่ใช้เราไม่มีทางได้ ไฟฟ้าราคาถูกจากเขื่อนเหล่านี้เลยเพราะใช้เวลานานในการก่อสร้างไม่ใช่ว่า สร้างวันนี้พรุ่งนี้ได้ไม่ใช่ว่าสร้างวันนี้ปีหน้าได้นะครับนานครับท่านต้องไปดูด้วยตัวเองเดี๋ยวหลังจากพอสภาปิดผมมีจะพยายามจะเชิญกรรมาธิการนะครับพลังงานแล้วก็เรียนเชิญนะครับถ้าท่านสะดวกก็ไปด้วยกันนะครับตอนนี้ติดต่อกรรมาธิการพลังงานอยู่นะครับก็ไปชมด้วยกันว่าเขื่อนเนี่ยเขาใช้เวลาสร้างนานขนาดไหนและอุปสรรคปัญหาเป็นอย่างไรและความสามารถคนไทยเป็นอย่างไรประโยชน์ที่ได้จากเขื่อนเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของค่าผ่านท่อท่านก็เห็นแล้วกกพ.เนี่ยผมสั่งให้ไปทบทวนเขาประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะมีการลดค่าราคาค่าผ่านท่อมีการปรับสูตรปรับผลตอบแทนปรับทุกอย่างนะครับก็จะมีส่วนลดลงมาปีหนึ่งก็ 5-6 พันล้านบาทนะครับตรงนี้ก็เข้าใจว่าลงหนังสือพิมพ์ไปแล้วนะครับอันนี้ก็ฝากเรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบด้วยว่าเราไม่ได้นิ่งเฉยนะครับไม่ได้นิ่งเฉยนะครับในส่วนที่ อื่นๆนะครับถามว่าภาคประชาชนมีส่วนร่วมไหมภาคประชาชนมีส่วนร่วมตลอดเวลาในแผน PDP ฉบับใหม่ก็จำเป็นจะต้องมี hearing แม้กระทั่งค่า FT ที่ ท่านได้อภิปรายในข่าวที่แล้วผมก็อยากจะให้ข้อมูลนะครับว่าคณะกรรมการ FT เนี่ยมีผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนจริงๆไม่ใช่เพียงแค่กกพ.ไม่ใช่กระทรวงพลังงานนะครับมีทั้งผู้แทนกระทรวงการคลังหน่วยงานกระทรวงการคลังสภาพัฒน์ภาคเอกชนสาม สมาคมเลยที่รวมกันเรียกว่ากกล.นะครับสคบ.ก็มีส่วนด้วยสมาคมองค์กรผู้บริโภคก็มีส่วนด้วยในการพิจารณาและทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับขอสั้นๆตรงนี้ก่อนครับขอบคุณครับ
เชิญวรภพถามคำถามที่2ได้นะครับยังมีเวลาอีก11นาทีครับ
ครับขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีครับแต่ว่าคำตอบของท่านก็ถ้าพูดตามตรงก็คือยังค่อนข้างผิดหวังครับเพราะถ้าเกิดท่านอ้างถึงรัฐบาลที่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นคำถามที่ประชาชนถามครับว่าเราจะมีรัฐบาลชุดนี้ทำไมถ้าไม่คิดจะเจรจาเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนนะครับส่วนค่าผ่านท่อเนี่ยครับผมต้องอธิบายจริงๆท่านรัฐมนตรีเนี่ยรู้ดีที่สุดครับ ว่าก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยมันลดลง ต่อให้การไฟฟ้าบอกให้โรงไฟฟ้าเดินเครื่องปตท.เขาก็ไม่มีก๊าซส่งครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีเหตุมีผลแน่นอนที่ต้องเจรจาให้ลดค่าผ่านท่อตรงนี้ นะครับเพราะค่าผ่านท่อต่อให้ก๊าซไม่ผ่านท่อมันก็มีอยู่ท่อมันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่มีเหตุผลใดๆที่ประชาชนจะต้องมาจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้ นะครับส่วนกรณีที่บอกว่าเขื่อนราคาถูกเนี่ยเหตุผลจริงๆท่านก็รู้ดีครับว่าที่ราคาค่าไฟมันแพงโรงไฟฟ้าก๊าซทุกวันนี้มันแพงเนี่ยเหตุผลเพราะอะไรเพราะก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่มันมีราคาถูกเนี่ยครับถูกกลุ่มทุนพลังงานเนี่ยแย่งเอาไปขายให้อุตสาหกรรมไปใช้เป็นเชื้อเพลิงแย่งเอาไปขายให้กับปิโตรเคมีทำเป็นเม็ดพลาสติกเนี่ยก่อน ฝ่ายโสตขอสไลด์ขึ้นด้วยนะครับทุกวันนี้เนี่ยก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ย ที่ผลิตไฟฟ้าเนี่ยเราต้องการใช้แค่ 2,600 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ซึ่งจริงๆแล้วไอ้จำนวนเนี่ยอ่าวไทยเราก็ผลิตได้เท่าๆกันเนี่ยครับ เพียงแต่ว่ากลุ่มทุนพลังงานเนี่ยครับ เอาก๊าซของอ่าวไทยเนี่ยไปขายให้อุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ย 1,600 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันมันเลยไม่พอครับทำให้ผลิตไฟฟ้าเนี่ยต้องไปนำเข้าก๊าซจากราคาแพงเข้ามา พอเอาก๊าซจากราคาแพงเข้ามาต้นทุนมันก็เลยขึ้นไป 3.3 บาท แต่ถ้าเอาก๊าซในอ่าวไทยที่ราคาถูกเนี่ยที่มันจะเป็นควรทรัพยากรของประชาชนทุกคนเนี่ยเอามาผลิตไฟฟ้าให้ประชาชนใช้ก่อนราคามันก็จะลงมาเหลือ 1.9 บาท เพราะว่าก๊าซเนี่ยมันของคนทุกคนครับไม่ใช่ของกลุ่มทุนพลังงานที่จะมาเลือกใช้ว่าไปขายให้กับอุตสาหกรรมได้ราคาดีก่อนนี่คือนโยบายรัฐล้วนๆที่เป็นคนจัดสรรทรัพยากรของประเทศ ท่านรัฐมนตรีก็ทราบดีที่สุดครับเพราะท่านเนี่ยรู้ครับว่าก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยปีนี้มันจะลดลงเพราะช่วงเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านสัมปทานท่านรัฐมนตรีรู้ดีที่สุดครับว่าปิโตรเคมีกับอุตสาหกรรมเนี่ยเขาใช้ก๊าซเพิ่มขึ้นทุกปีเพราะท่านรู้ดีที่สุดเพราะท่านเคยเป็นผู้บริหารปิโตรเคมีที่ผมพูดถึงเนี่ยแหละครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยมันลดลงมาเหลือ 1.9 มันก็ถูกกว่าที่ไปซื้อเขื่อนดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมไม่รอแผน PDP ฉบับใหม่ก่อนทำไมรัฐบาลถึงไม่เปลี่ยนนโยบายการจัดสรรก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย ให้มาผลิตไฟฟ้าให้ประชาชนใช้ก่อนให้อุตสาหกรรมเนี่ยไปใช้ราคาก๊าซนำเข้าส่วนต่างกำไรที่เกิดขึ้นที่วันนี้ที่กลุ่มทุนพลังงานได้อยู่เนี่ยควรจะต้องมาชดเชยให้กับการไฟฟ้าให้เขาลดค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนได้ใช้ราคาที่ถูกลง โอเคถ้าท่านรัฐมนตรี แต่ท่านรัฐมนตรีไม่แก้ประเด็นนี้นี่ครับเนี่ยผมเลยต้องมาตั้งกระทู้อีกนโยบายหนึ่งนะครับสไลด์ถัดไปครับ ท่านรัฐมนตรีก็ทราบดีนะครับ แม้แต่ค่าไฟฟ้าเนี่ยครับทุกวันนี้เนี่ยบ้านอยู่อาศัยเนี่ยใช้ราคาค่าไฟฟ้าเนี่ยจ่ายแพงกว่ากิจการขนาดใหญ่เนี่ย45 สตางค์ต่อหน่วย เหตุผลง่ายๆครับเพราะว่ารัฐเนี่ยกำหนดออกมาว่าค่าไฟฟ้าที่บ้านอยู่อาศัยใช้ครัวเรือนใช้เนี่ยเป็นอัตราก้าวหน้า คือยิ่งใช้มากยิ่งแพงแต่ครัวเรือนใช้นิดเดียวนะครับแต่พอเป็นกิจการขนาดใหญ่เนี่ยให้ใช้เป็นอัตราคงที่ก็คือเป็น peak of peak อัตราก้าวหน้าที่บ้านอยู่อาศัยใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยครับ สูงสุดเนี่ย4.60 บาท ถ้าบวก FT ก็เป็น5บาทกว่า แต่พอเป็นกิจการขนาดใหญ่เนี่ยใช้เป็น peak of peak of peak เนี่ยถูกสุดก็แค่3บาท6 2บาท60ถ้ารัฐมนตรีคิดว่านโยบายรัฐแบบนี้เนี่ยเป็นธรรมกับประชาชนครัวเรือนที่ใช้ไฟกันอยู่จริงๆเหรอครับ ถ้าท่านไม่แก้ไขตรงนี้เนี่ยประชาชนก็ต้องมาจ่ายรับภาระจ่ายค่าไฟแพงกว่ากิจการขนาดใหญ่ใช้ นี่คือประเด็นสำคัญนี่คือ2นโยบายที่ผมตั้งเป็นคำถามว่าทำไมรัฐมนตรีพลังงานที่รู้ดีที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายรัฐบาลอันนี้ที่ช่วยเหลือประชาชนได้ ก็ขอเป็นคำถามที่ชัดเจนเป็นรอบ2ที่ท่านรัฐมนตรี ขอให้ตอบด้วยครับขอบคุณครับ
ครับก็เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเรื่องการจัดสรรแก๊สธรรมชาติเนี่ย มันถูกออกแบบมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ถ้าเราดึงถามว่าวันนี้เนี่ยแก๊สธรรมชาติในอ่าวเนี่ยนะครับลดลง ถามว่าอุตสาหกรรมอย่างตัวอย่างปิโตรเคมีลดลงไหมเขาก็ลดลงด้วย เขาก็ลดลงด้วยปริมาณเขาก็ไม่ได้เท่าเดิมไม่ใช่ว่าเขาได้เพิ่มขึ้นเขาก็ได้ลดลง มันไม่ได้เพิ่มขึ้นไม่ได้ไปแย่งอะไรกันก็ลดลงตามสัดส่วน และสิ่งสำคัญก็คือ นโยบายมันถูกออกแบบมาว่า ถ้าเราใช้ทรัพยากรที่เป็นประโยชน์ นะครับเป็นประโยชน์สูงสุดกับเศรษฐกิจไทย แล้วมันสร้างอุตสาหกรรม ท่านต้องย้อนกลับไปดูว่าอุตสาหกรรมจาก ผลพวงของแก๊สธรรมชาติเนี่ย มันได้สร้างความเจริญ ทางเศรษฐกิจ ด้านอื่นๆอีกด้วยนอกจากการผลิตไฟฟ้า เขาจึงคัดเฉพาะ แก๊สที่ใช้เป็นวัตถุดิบออกมาเท่านั้น เขาไม่ได้เอาแก๊สที่ใช้ผลิตไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะครับไปด้วยเพราะมันเอาไปผลิตปิโตรเคมีก็ไม่ได้ เขาก็ในแก๊สในอ่าวไทยเนี่ยมีส่วนหนึ่ง นะครับซึ่งไม่ได้ส่วนใหญ่ด้วยนะครับแยกออกมา แล้วก็เอาส่วนนี้ไปใช้ประโยชน์ เพราะส่วนนี้เอง จึงทำให้ ระบบเศรษฐกิจและท่านไปดู อุตสาหกรรมปิโตรเคมีอยู่ในส่วนสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจไทยมาโดยตลอด ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สร้างความเสียหาย เขาไม่ได้สร้างความเสียหายนะครับประโยชน์เนี่ยมันได้กับประโยชน์ในวงกว้าง ได้กับประโยชน์ของประเทศ เมื่อเทียบกับการผลิตไฟฟ้า ดีกว่า นะครับดีกว่าแน่นอนท่านกลับไปดูถ้าเราไปใช้ผลิตไฟฟ้ากันหมดวันนี้เราก็ไม่มีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเกิดขึ้นที่แข็งแกร่งและเป็นต้นทางของอุตสาหกรรมอื่นๆอีก ในประเทศไทย เราจะคิดเพียงแค่สั้นๆมิได้ แต่ถามว่าผมคิดเองไหมไม่ใช่แต่ก็เป็นคนที่คิดเป็นคนเก่าคนแก่คนที่เราบางครั้งเราเรียกว่าเป็นปูชนียบุคคลเขาคิดโดยละเอียด นะครับแล้วก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่ส่วนเรื่องแก๊สอื่นๆแก๊สอุตสาหกรรมตัวอื่นๆนั้นเนี่ยถ้าเขาสร้างประโยชน์ได้แต่ก็ต้องเอาตัวแก๊สที่นำเข้ามาผสมเป็นต้นทุนรวมอยู่ด้วยอันนี้แน่นอนนะครับอันนี้แน่นอนนะครับแต่ในกรณีที่เป็นวัตถุดิบและสร้างความเจริญเนี่ย นะครับให้กับประเทศเนี่ยตรงนี้มันถูกออกแบบไว้เช่นนั้นจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นแก๊สที่มารบกวนการผลิตไฟฟ้าเขาแยกเฉพาะส่วนที่มาผลิตวัตถุดิบเท่านั้นนะครับและในส่วนเรื่องของค่าไฟก็เช่นเดียวกันนะครับ ค่ามันต้องไปดูต้นทุนอีกท่านต้องทำเดี๋ยวเชิญคณะกรรมการหรือเชิญการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาอีกทีหนึ่งอธิบายถึงเรื่องว่ากิจการบ้านกับครัวเรือนเนี่ยนะครับทำไมค่าไฟฟ้าถึงต่างกันเพราะมันเป็นเรื่องของเทคนิคอีกนะครับว่าการใช้กิจการโรงงานเนี่ยเขาก็มีวิธีการปรับต้นทุนที่จะทำให้การไฟฟ้า supply ไฟให้กับอุตสาหกรรมในราคาที่ต้นทุนที่ถูกกว่าด้วยแรงดันที่สูงกว่าต้นทุนจัดหาก็เลยต่ำกว่ามันมีเรื่องของหม้อแปลงแล้วก็มีการลงทุนหม้อแปลงด้วยนะครับในส่วนนี้ต้องจัดหาเองอย่างนี้เป็นต้นมันมีรายละเอียดมันไม่ใช่อยู่ดีๆนะครับไปทำให้ประชาชนเสียเปรียบหรือได้เปรียบอย่างไรนะครับ ตรงนี้เอง ผมคิดว่าท่านต้องหาข้อมูลเพิ่มนะครับเชิญกรรมท่านอยู่ในกรรมาธิการชุดไหนก็ได้นะครับเรียกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาอธิบายมันเป็นเรื่องเทคนิคจริงๆนะครับหรือการไฟฟ้าภูมิภาคมาอธิบายจะได้เกิดความเข้าใจนะครับไม่สื่อความให้กับประชาชนได้เข้าใจผิดโดยเร็วผมเชื่อว่าท่านมีความสามารถนะครับลองหาข้อมูลในส่วนนี้และถ้าพบว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงกกพ.เขาจะไม่ปล่อยไว้นะครับเป็นนโยบายของกระทรวงพลังงานหรือตัวผมเองบอกกกพ.อยู่ตลอดเวลาไม่งั้นค่าผ่านท่อไม่ได้ลดลงหรอกครับ วันนี้ค่าผ่านท่อเนี่ยให้ไปทำนะครับแล้วก็ลงมาแล้วปีละ 5,900 กว่าล้านกำลังจะทำเฮียริ่งช่วยกันสนับสนุนแล้วกัน นะครับเพราะว่าตรงนี้ต้องผ่านเฮียริ่งต้องมีการทำความเข้าใจนะครับก็ฝากทางสมาชิกสภาผู้แทนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านช่วยกันสนับสนุนนะครับในส่วนนี้เพราะเราเข้าใจเหตุผลเดียวกับท่านทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์ นั่งไล่ดูอยู่ว่าลดได้ต้องลดนะครับขอบคุณครับ
ครับคุณวรภพถามคำถามที่3ได้ครับ
ครับก็ ขอบคุณรัฐมนตรีที่อย่างน้อยก็ยังตอบครับตรงคำถามแต่ว่าก็ยังน่าผิดหวังอยู่ดีครับเพราะว่าท่านเหมือนมายืนยันครับว่านี่คือนโยบายรัฐบาล ที่จะปล่อยให้เป็นแบบนี้เพราะปิโตรเคมีสร้างเศรษฐกิจได้ดีกว่าโดยที่ไม่สนใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นต้นทุนที่ประชาชนเนี่ยต้องจ่าย นะครับหรือแม้กระทั่งทางเทคนิคอะไรเนี่ยผมก็ทราบดีครับท่านรัฐมนตรีเรื่องเทคนิคอะไรเนี่ยผมก็วิศวกรครับเพียงแต่ว่าท่านจะอธิบายกับประชาชนว่าวันนี้เนี่ย ก็เป็นถูกต้องแล้วเป็นนโยบายรัฐที่ให้บ้านครัวเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยใช้ไฟฟ้าแพงกว่ากิจการขนาดใหญ่เพราะมันเป็นเรื่องของทางเทคนิค ผมก็คงไปอธิบายแบบนี้กับประชาชนไม่ได้เพราะผมรู้สึกว่านี่แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะมี รัฐบาลเนี่ยที่มาเป็นคนอำนาจในการจัดสรรทรัพยากรให้กับคนทั้งประเทศเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย ท่านมาเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนหรือเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของนายทุน อันนี้ก็เป็นคำถามนะครับ รอบ3ครับ สุดท้ายเนี่ยขอความชัดเจนคืบหน้าขอความคืบหน้าของนโยบายรัฐบาลเนี่ยที่รัฐบาลชุดนี้ครับอาจจะมาก่อน ท่านรัฐมนตรีมารับตำแหน่งเนี่ยแถลงไว้ต่อสภาครับ3 ปีก่อนเนี่ยว่าจะปลดล็อกผูกขาดไฟฟ้าเนี่ยเปิดให้ประชาชนลดค่าใช้จ่ายหารายได้บนหลังคาบ้านได้ด้วยนี่ครับ เหตุผลเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยด้วยความที่ธุรกิจไฟฟ้าเป็นระบบผูกขาดเนี่ยครับ มันเลยเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นครับ คือรัฐเนี่ยยินดีจะซื้อโรงไฟฟ้าซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าที่ขายแพง ก่อนโรงไฟฟ้าที่ขายถูกครับแล้วเอามาเฉลี่ยให้ประชาชนเนี่ยใช้ไฟแพงขึ้น อันนี้ผมยกตัวอย่างเนี่ยครับโรงไฟฟ้า IPP นะครับเอาที่เฉพาะผลิตจากก๊าซเนี่ยต้นทุนเนี่ย3.40 บาท แต่เดินเครื่องเนี่ยนิดหน่อยครับเดินเครื่อง 39% แต่พอเป็นโรงไฟฟ้า IPP เนี่ย3.90 บาท เดินเครื่องซะเยอะเลยเดินเครื่อง 62% เป็นเรื่องแปลกไหมครับ แต่ที่แปลกที่สุดเนี่ยคือไอ้ solar rooftop ครับที่ประชาชนจะเป็นคนได้ประโยชน์จากการขายไฟฟ้าให้กับรัฐบ้าง รัฐเนี่ยกลับตั้งราคายินดีซื้อแค่2.20 บาทครับ ทั้งจริงๆแล้วมันเป็นพลังงานสะอาด ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องมา สอบถามความคืบหน้าของนโยบายรัฐบาลเนี่ยครับ เพราะที่ตลกร้ายที่สุดเนี่ยเปลี่ยนสไลด์ด้วยครับโอเคเพราะที่ตลกร้ายที่สุดเนี่ยครับคือนโยบายรัฐบาลที่แถลงไว้เนี่ยก็มีการพูดไว้ชัดเจนครับ ในข้อ 5.6.3 เนี่ยครับ ว่ารัฐบาลเนี่ยตั้งใจจะทำระบบหักลบหน่วยไฟฟ้าสุทธิ ตั้งใจจะทำแพลตฟอร์มตลาดกลางซื้อขายไฟฟ้า 3 ปีที่แล้วครับจนวันนี้เนี่ยยังเป็นแค่ sandbox อยู่เลย ดังนั้นเนี่ย ผมก็ต้องมาขอความชัดเจนนี่แหละครับ ว่าสรุปแล้ว ท่านรัฐมนตรีหรือรัฐบาลชุดนี้ จะทำตามนโยบายรัฐบาลที่แถลงไว้ไหม หรือว่า4 ปีแล้วได้แค่ sandbox ท่านก็ยืนยันออกมาหรือท่านจะยืนยันออกมาว่า มันเป็นของรัฐมนตรีคนก่อนหน้าท่านไม่เกี่ยวท่านก็ยืนยันออกมาให้ชัดเจนนะครับว่าไม่เกี่ยวแล้ว นโยบายรัฐบาลที่แถลงไว้เนี่ย ท่านไม่มีความเกี่ยวข้องประชาชนค่อยได้ไม่ต้องรอครับเหตุผลเพราะว่านี่มันคือนโยบายที่ดีครับที่ประชาชนจะได้ประโยชน์จริงๆ คือเมื่อขายไฟฟ้าคืนรัฐเท่ากับราคาที่ซื้อมาหักลบกบกันก็คือ net meter กัน หักลบกบกันเท่าไหร่เหลือค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น มันควรจะออกมานานแล้วครับมันก็แก้ไขกฎระเบียบไม่กี่ข้อครับตัวนี้เขาก็ทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการไฟฟ้าเนี่ยไปชี้ไปเป็นคนออกกฎหมายกฎระเบียบมาเพื่อบอกว่าเขาเป็นคนลักลอบ จริงๆมันทำง่ายมากต่างประเทศเขาก็ทำกันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกหรือทางเทคนิคอะไรอีกเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอความชัดเจนครับขอความคืบหน้าว่าไอ้สรุปนโยบายรัฐบาลนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีเนี่ยจะว่ายังไง เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นครับก็ยืนยันให้ประชาชนได้เข้าใจด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอเชิญรัฐมนตรีครับคำถามสุดท้ายท่านมีเวลาอยู่3 นาที
ครับขอบคุณครับก็ ผมเข้าใจว่าเรื่อง Net Meter เนี่ยเราดำเนินการแล้วนะครับคงไม่ sandbox กันนะครับก็มีการรับซื้ออยู่แล้ว นะครับมีการประกาศรับซื้ออยู่แล้ว แล้วก็ยังมีผู้สมัครมาไม่มากแต่ก็รอคอยการที่จะมีภาคประชาชนเข้าร่วมโครงการตรงนี้ ไม่ได้ sandbox อะไรแล้วล่ะครับ นะครับประการที่1ประการที่2เรื่องของราคาเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เราอยากให้ประชาชนเนี่ย ใช้เอง ตอนนี้ภาคอุตสาหกรรมก็ทำเองและใช้เองอยู่แล้ว นะครับเริ่มมีทำแล้วนะครับเริ่มมีการเนี่ยที่ความมั่นคงมีพยายามใช้เองที่เป็นประโยชน์ของนโยบายของรัฐบาลเขาทำอยู่แล้วเรื่อง IPS นะครับ Internal Power Supply นะครับก็ผลิตใช้เองในโรงงานไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรเลย นะครับซึ่งเรื่องแล้วก็เรื่องของครัวเรือน Net Meter ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดท่านก็สามารถทำได้ แต่สิ่งที่เราทำแล้วมันเร่งนะครับสิ่งเราไปดูอุปสรรคปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการอนุญาตต่างๆตอนนี้ก็ให้3การไฟฟ้ารวมทั้งกระทรวงพลังงานด้วย รวมทั้งกกพ.ด้วยไปนั่งคุยกันทำยังไงให้มันอนุญาตให้เสร็จเร็วๆนะครับประชาชนจะได้มีทางเลือกในการติดตั้งและให้เน้นเรื่องการผลิตใช้เองถ้าท่านเอามาเน้นเรื่องการผลิตเพื่อขายเข้าสู่ระบบเนี่ยมันไม่ได้ถูกง่ายๆหรอกครับเพราะว่าพลังงานแสงอาทิตย์มันเป็นมาเป็นช่วงเวลา นะครับมาเป็นช่วงเวลาไม่ได้ผลิตได้ทั้งวันไอ้2โรงที่ท่านพูดว่ามันแพงเนี่ยนะครับมันเป็นการผลิตทั้งวันต้องมีความพร้อมเรียกปุ๊บต้องมาปั๊บแต่พลังงานแสงอาทิตย์เรียกปุ๊บไม่มาปั๊บและถ้าทั้งประเทศเขาจะใช้เรียกปุ๊บแล้วต้องมาปั๊บเนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์จะมาได้อย่างไรมันจึงมีความแตกต่าง ถ้าท่านช่วยเรานะครับทำความเข้าใจนะครับหาข้อมูลนะครับและร่วมกันนำเข้าใจกับประชาชนผมเองไม่เคยปฏิเสธการเข้ามาหาข้อมูลมาพูดคุยกันทำไมไอ้นั่นถึงต่างจากไอ้นี่ทำไมไอ้นี่ถึงต่างจากไอ้นั่นเนี่ยนะครับชี้กันให้ชัดกันไปนะครับจะได้เกิดความเข้าใจและเรื่องนี้ไม่ได้ปิดอะไรก็เริ่มเราก็มีประกาศรับซื้อ นะครับประกาศรับซื้อในครัวเรือนแต่อยากให้เขาทำใช้ในบ้านเยอะๆไม่ควรจะทำเป็นอุตสาหกรรมส่งเข้ามาในระบบเป็นเรื่องเป็นราวตรงนั้นเนี่ยทั้งต้นทุนแพงทั้งมีความเสี่ยงต่อระบบไฟฟ้านะครับควรจะทำเป็นสเกลขนาดใหญ่แต่ในบ้านใช้เองประหยัดแต่หากมีเหลือได้ไม่เป็นไรก็มีโครงการรับซื้ออยู่นะครับและขณะนี้พยายามเร่งกระบวนการอนุมัติที่มันก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาต้องอนุมัติก็พยายามจะลดขั้นตอนให้อยู่ในกรอบเวลาที่เหมาะสม และทำคู่ขนานกันไปกับการติดตั้งอุปกรณ์ไปด้วย ก็จะได้ไม่ล่าช้ามากจนเกินไปนะครับก็อยากจะชี้แจงสั้นๆตรงนี้ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านวรภพนะครับว่าได้ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะครับก็ได้ติดตามเรื่องนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับท่านติดตามผมก็จะได้ประโยชน์นะครับคำติดตามของท่านผมก็จะไปใช้ติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณ ชื่นชมวรภพนะครับ เพราะว่า บริหารเวลาได้ดี ที่พยายามเข้มงวดเรื่องนี้เพราะทุกเรื่องถ้าเราใช้เวลาเกินมันจะกระทบต่อคนอื่นนะ แล้วก็ผมเชื่อรู้ว่าไม่ใช่ง่ายนัก ของพวกเราที่จะสามารถบริหารเวลาภายใต้การซักถามที่สมบูรณ์แบบนะครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีด้วยครับ